601 ปีก่อนคริสตศักราช ณ อาณาจักรบาบิโลน ชานเมืองบาบิโลน เพื่อความมั่นคงของดินแดนทางภาคเหนือ กษัตริย์องค์ใหม่ เนบูคัดเนสซา จึงได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแห่งมีเดีย เอมี่ อีดิธ และ เป็นเวลากว่า10 วันแล้วที่ฉันเดินทางข้ามเวลามายังอารยธรรมโบราณแห่งนี้ เดิมทีฉันกำลังไปงานวันเกิดของรุ่นพี่อังเดร เพื่อชมมรดกสืบทอดของตระกูลของรุ่นพี่ เอสเตลล่า บิลาเด แต่ทันทีที่ฉันสัมผัสสร้อยเส้นนั้น ไม่รู้ว่าฉันหมดสติไปได้ยังไง เมื่อตื่นขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตัวฉันอยู่ภายใต้พระราชวัง ในที่ราบเมโสโปเตเมีย เมื่อ 600 ปีก่อนคริสตศักราช เพื่อไม่เป็นการดึงดูดสายตา ฉันจึงเก็บสร้อยคอไว้ และแอบมองหาทางกลับบ้านแต่ แขกผู้มาเยือนจากแดนไกลองค์หญิงเอมี่ อีดิธต้องการพบท่านขอรับ เจ้าหญิงเอมี่อีดิธรู้ได้ยังไงว่าเรามาจากแดนไกล หรือว่านางจะเป็นคนทำให้เราย้อนเวลากลับมา หรือเราจะทำตัวมีพิรุธ หญิงสาวจากแดนไกล ข้ารู้ว่า เจ้ากำลังตามหาเวทมนต์เพื่อที่จะกลับบ้าน ข้าจะชี้ทางบอกเจ้านะ องค์หญิงทรงเข้าใจผิดแล้ว หม่อมฉันไม่ได้ตามหาเวทมนต์แต่อย่างใด หม่อมฉันเพียงแค่หาทางกลับบ้าน เจ้าจงไปบาบิโลนกับข้าเถอะ อะไรนะ กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นบุตรของมนุษย์และพระเจ้า ด้วยปาฏิหาริย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมโสโปเตเมีย เจ้าจะพบทางกลับบ้าน ฮ่า ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงถูกขายในฐานะทาสและกลายเป็นสินสอดทองมั่น ที่ต้องเดินทางไปบาบิโลนกับเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงดูแปลกๆนะ จำเป็นต้องแต่งตัวให้บ่าวสง่างามขนาดนี้เลยเหรอ แย่แล้วนักฆ่า ปกป้ององค์หญิง ล้อมเกี่ยวไว้ หากหนีเร็วเข้า ไม่จริงนะ มีคนมาปล้นเจ้าหญิงบาบิโลนอยู่ ข้างหน้านี้แล้วนะ เกี้ยวล้มแล้วอ่ะ แล้วเจ้าหญิงล่ะ ถ้าได้ตัวเจ้าหญิงในภาพมา เราก็ จะได้เงินนะ เฮ้ องค์หญิงมีนักฆ่ารีบลงมาจากเกี้ยวแล้วหนีเธอไปคะข้างหน้านี้ก็เอ๊ะ เจ้าหญิงล่ะ ระวังรีบคุ้มกันองค์หญิงเร็วเข้า เอ๊ะทหารพวกนี้เป็นอะไรไป จำคนผิดเห็นเราเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว นี่มัน ภาพวาดของเจ้าหญิงเหรอ ทำไมเจ้าหญิงถึงหน้าเหมือนเราขนาดนี้ จบสิ้นแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนกันเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหญิงจงใจใช้เราเป็นตัวแทน ฟิว ราชาแห่งบาบิโลนเสด็จใครมันกล้ามาเข็นฆ่ากันในดินแดนแห่งนี้ แย่แล้วราชองครักษ์ ราชาแห่งบาบิโลนเสด็จแล้ว แยกย้ายเร็วเข้า กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นบุตรของมนุษย์และพระเจ้า ด้วยปาฏิหาริย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมโสโปเตเมีย เจ้าจะพบทางกลับบ้าน ในเมื่อเจ้าหญิงได้วางแผนให้เราแต่งงานกับกษัตริย์แห่งบาบิโลนแทนนาง หากเราสำรวจปาฏิหาริย์ในบาบิโลนในฐานะพระชายา มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีกไม่ใช่หรอ อีกอย่างนะ พระราชามีผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหน้านี้พะยะค่ะ เราจำได้ว่าในประวัติศาสตร์ กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นชายหนุ่มรูปงามที่อุทิศตนและมีความสามารถ เจ้า แสบตาจัง มองไม่ชัดเลย เจ้าคือเจ้าหญิงแห่งมีเดียภรรยาของข้าหรือ โว้มีคนหล่อขนาดนี้บนโลกด้วยเหรอเนี่ย ชายผู้นี้คือ เนบูคัด เนสซาที่สอง กษัตริย์ผู้ก่อตั้งนิวบาบิโลนที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด ตามตำราประวัติศาสตร์ เขาเป็นราชาผู้กล้าหาญและเก่งกาจ เขาคอยติดตามพ่อของเขาในการต่อสู้และฆ่าศัตรูเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก และยังสร้างสวนลอยฟ้าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไม่นึกเลยว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้ ทั้งอ่อนโยนและเป็นสุภาพบุรุษ ดูเหมือนว่าการเป็นเจ้าหญิงตัวปลอมจะมีกำไรแล้ว หนุ่มแห่งบาบิโลนหล่อใช่ย่อยเลย กราบทูลฝ่าบาทพระองค์หญิงเอมี่อีดิ ท่านต้องมาเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายเสียแล้ว หลังจากได้ยินว่าท่านถูกลอบสังหาร พระราชาของเรา ก็รีบระดมทหารมายังที่นี่ทันที เอ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทันเวลาแล้ว ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรมากนะ เอมี่อีดิท เพคะฝ่าบาท เย็นไว้เย็นไว้ ตอนนี้เราเป็นเจ้าหญิง ผมสีบรอนซ์ เช่นเดียวกับ อิทธาเทพีแห่งท้องฟ้า ข้าพอใจเป็นอย่างมาก เช่นนั้น เอมี่อีดิทข้ายอมให้เจ้ามาเป็นพระชายาของข้า เอ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศของข้านะ ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราชาผู้อ่อนโยนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าเจอกันครั้งแรกก็จะ ไม่เอาไม่ได้ ฉันอยากกลับบ้านไม่ได้อยากมาเป็นเจ้าหญิงแห่งสังคมทาส อีกอย่างฉันมีรุ่นพี่อังเดรอยู่แล้ว ดูเหมือน เจ้าหญิงของข้าจะมีบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจนะ ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าเหยียบย่างเข้ามาในแผ่นดินของข้า เธอก็คือทุกอย่างของฉัน เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ฮะ อะไรกัน ฉันขอเก็บเอาคำพูดที่ชมว่าเขาอ่อนโยน และเป็นสุภาพบุรุษเมื่อกี้คืน ผู้ชายคนนี้มันจอมเผด็จการนะ ชอบใช้อำนาจ ภายหลังการล่มสลายของอาณาจักรบาบิโลนโบราณ แคลเดียในภาคใต้ได้มีการสร้างอาณาจักรใหม่บนดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ เราเคยเห็นคำอธิษฐานนี้แค่จากประวัติศาสตร์เท่านั้น สุดยอดเลย แต่นึกไม่ถึงเลยว่า ได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง จะทำให้รู้สึกประหลาดใจได้ถึงเพียงนี้ ข้าพอใจกับท่าทางของเจ้ามาก ที่นี่คืออาณาจักรของข้าบาบิโลน หลังจากที่องค์หญิงอภิเษกสมรสกับข้า อาณาจักรนี้ก็จะเป็นของเจ้าด้วยเช่นกัน องค์หญิงเอมี่อีดิท ที่นี่คือบาบิโลนจริงๆอะข้าอยู่นี่ ยังไม่ชินกับชื่อนี้เท่าไหร่ ต่อไปนี้คงต้องระวังหน่อยแล้ว ถ้าถูกจับได้คงได้ถูกฆ่าแน่ ขอต้อนรับราชาเสด็จกลับวังพ่ะย่ะค่ะ ขอต้อนรับการกลับมาอย่างปลอดภัยขององค์ราชาเพคะ พระชายาของข้า มันนี่ ดีมาก ข้าขอประกาศนางผู้นี้คือเจ้าหญิงแห่งบาบิโลน พิธีราชาภิเษกถูกจัดขึ้นใน1 สัปดาห์ให้หลัง ของขวัญที่ทางมีเดียมอบให้ ข้าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ข้าแทบทนรอไม่ไหวที่จะแกะของขวัญชิ้นนี้แล้ว เพี้ย ของขวัญอะไรกัน แกะของขวัญอะไร ข้าเกลียดผู้ชายที่ชอบเอาความคิดตัวเองเป็นหลักอย่างท่านที่สุด คนหลายใจ จอมหลอกลวง ซวยแล้ว เผลอไปตบเขาโดยสัญชาตญาณซะได้ เขาเป็นถึงราชาแห่งสังคมทาสเลยนะ เขาสามารถเอาชีวิตน้อยๆของเราได้ทุกเมื่อเลย เจ้าช่างกล้ายิ่งนัก ทำยังไงดีนางเอกจากเรื่องอื่นที่ย้อนเวลากลับมาเคยพบเจอสถานการณ์แบบนี้กันไหมคะ โดยปกติแล้วต้องทำตัวยังไง ค่ะ เจ้ากำลังเล่นกับไฟล่ะ พระราชา ข้าแค่กำลังทดสอบท่านเพคะ ไกลออกไปทางตะวันออกมีกษัตริย์องค์หนึ่งนามว่า ซ่งเหลินจง ผู้คนต่างรักเขาเพราะการปกครองของเขาเป็นราชาที่ทรงพระปรีชาสามารถ ตำนานเล่าว่าข้าราชบริพารได้ทำการเกลี้ยกล่อมเขา และเกิดมีความขัดแย้งกัน ข้าราชบริพารถึงกับถุยน้ำลายใส่หน้าเขา แต่ซ่งเหรินจงไม่ได้โกรธแต่อย่างใด กลับยกย่องข้าราชบริพารแทน ข้าแค่ต้องการทดสอบว่าสามีของข้าจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นหรือไม่ และท่านจะสามารถยกโทษในความตรงไปตรงมาของข้าในอนาคตได้หรือไม่นะ พูดจาฟังดูดี หากแต่ที่นี่ไม่ใช่ตะวันออก ที่นี่คืออาณาจักรบาบิโลนของข้า เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะสังหารเจ้าหรือ ก็เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาบิโลน และยังเป็นสามีของข้านะ หลังจากที่ข้าได้ขึ้นเป็นราชินีแล้ว หากท่านเกิดโทสะเพียงเพราะความตรงไปตรงมาของข้า เช่นนั้นราชาก็จะเป็นคนเผด็จการไม่ใช่สามีที่ดี หากฆ่าเราตอนนี้ เขาก็จะกลายเป็นคนเผด็จการไม่ใช่สามีที่ดี นี่มันน่ากลัวกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยซะอีก ได้โปรดเถอะ พระเจ้าให้ฉันสอบผ่านด้วยเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ว่าพระชายาของข้า ช่างน่าสนใจยิ่งนัก ใครก็ได้มาพาตัวเจ้าหญิงแห่งมีเดียไปเข้าคุก ทำการประหารพรุ่งนี้ เอ๊ะ อะไรนะ ทำไมถึงไม่เป็นไปตามแผนล่ะ องค์ราชาการที่เจ้าหญิงมีเดียไม่ให้เกียรติท่านถือเป็นความอับอายของบาบิโลน ใช่แล้วขอรับ แค่อาณาจักรมีเดียบังอาจเกินไปแล้ว อ๋อ เช่นนั้นความหมายของพวกเจ้าคือ แค่ประหารเจ้าหญิงของพวกเขาไม่พอ พวกเราควรนำทัพบุกไปยังมีเดีย ถูกต้อง ถูกต้อง ให้พวกเขารู้ว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในที่ราบ เมโสโปเตเมียคือบาบิโลน และบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือกษัตริย์ของพวกเรา ฆ่าเจ้าหญิงแล้วส่งทหารไปยังมีเดีย ไม่จริงนะ ว่ากันว่าความสวยความหล่อจะเป็นภัยต่อประเทศ แต่เราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นสักหน่อยนะ ทั้งหมดเป็นเพราะว่า ฝ่ามือของเรา พวกเจ้าทุกคนต่างคิดว่าตอนนี้ต้องบุกโจมตีมีเดียอย่างนั้นเหรอ กระหม่อมขอค้าน แม้ว่ามีเดียจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่หากฆ่าองค์หญิงจะทำให้เกิดสงครามขึ้นและเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องสงสัยว่าใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ซึ่งจะส่งผลเสียต่อ ยศศักดิ์ของบาบิโลน แล้วจะปล่อยให้เจ้าหญิงแห่งมีเดียดูหมิ่นกษัตริย์ของเราหรือ เราไม่ใช่คนขี้ขลาดให้เลือดพิสูจน์ศักดิ์ศรีเถอะ จะทำสงครามไม่ได้ พวกเจ้ามันขี้ขลาด เงียบ อ๋อ พวกเจ้าว่าข้าเผด็จการไหม ท่านคือนักบุญผู้สื่อสารกับเหล่าเทพแห่งสวรรค์และโลก คือราชาผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา เป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบที่จะล่วงละเมิดไม่ได้ ใช่ขอรับ ใช่ใช่ จะเป็นคนเผด็จการไปได้ยังไง นี่เป็นการใส่ร้ายดูหมิ่นชัดๆ เฮ้ ช่างเถอะพวกเจ้าออกไปได้ พะยะค่ะ พะยะค่ะ ท่านไม่น่าจะเป็นคนเผด็จการนะ <laughs> ไม่นึกเลยว่านางจะพูดแบบนั้นออกมา เผด็จการน่าสนใจจริงๆ ตัวล็อกยุคก่อนประวัติศาสตร์นี่เป็นง่ายจริงๆเลย ในคนเผด็จการไม่พูดพร่ำทำเพลงก็สั่งประหารกันแบบนี้ ถ้าไม่หนีตอนนี้จะให้รอตอนไหนอีกอะ ขอแค่ปาฏิหาริย์ของบาบิโลนเจอ เราก็จะกลับบ้านได้ หอนั่นเป็นตึกที่สูงที่สุดของที่นี่ เห็นได้ชัดว่ามันต้องเป็นปาฏิหาริย์ เสียงน้ำมีคนอยู่เหรอ อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบาบิโลนคือการอนุรักษ์น้ำ ว้าวหนุ่มหล่อของยุคนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลามาชื่นชมหนุ่มหล่อถ้าถูกจับได้ก็แย่แน่ รีบไปที่ปาฏิหาริย์ก่อน ใครน่ะใครมาทำอะไรที่นี่ ยีแย่แล้วยีบื้อเอ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดี รูปปั้นน่ะ มองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นฉัน เป็นท่านหรือเทพธิดา อิชา กำลังตอบกลับข้าอยู่ใช่หรือไม่ เมียว เป็นเจ้านี่เองเจ้าตัวเล็ก ยี่ ฮ่าชายเปลือยกายคนนั้นไปสักที ขอบคุณนะคะท่านเทพธิดา หยุดฮะ เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใครเข้ามาในหอคอยแห่งพระเจ้าได้ยังไง ว่ากันว่าเทพีแห่งท้องฟ้า อิทธาผู้พิทักษ์แห่งบาบิโลน นางมีผมสีบลอนด์ที่สวยงามและมีพี่สาวที่เป็น เทพีแห่งความตายนางมีดวงตาสีทอง เป็นดวงตาต้องคำสาปที่จะนำมาซึ่งความหายนะ นางมีผมสีบลอนด์ของเทพีอิทธาและ ในตาของ เอเรสคิการ เจ้าเป็นใคร ผู้ชายทุกคนในบาบิโลนป่าเถื่อนกันหมดเลยหรือไงกันเนี่ย นี่มันสังคมป่าเถื่อนชัดๆข้าคือเจ้าหญิงแห่งมีเดีย เอมี่อิดิตอย่าบังอาจ เจ้าหญิงเหตุใดท่านถึงมาที่หอคอย คือข้าน่ะแค่มาเยี่ยมเพื่อดูว่าหอคอยที่รุ่งโรจน์ที่สุดในตำนานบาบิโลนน่ะหน้าตาเป็นยังไง ได้ยินมาว่าพระราชากำลังประหารท่าน ท่านคงไม่ได้คิดหนีใช่ไหม หรือว่าเรากำลังจะตายแล้วยังจะถามอีก เช่นนั้นก็ขอให้ท่านคิดซะว่าไม่เคยพบข้าแล้วกันนะ พระจันทร์วันนี้สวยมากท่านเองก็งดงามเช่นกันข้าขอตัวล่ะ หยุด เอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงขยับตัวไม่ได้ เวทมนต์เหรอ ท่านเป็นใคร